สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ All Magical of Love นะคะกับอ้วน วันนี้เราจะมาในหัวข้อไตรมาสแรกนี้ หัวใจคุณจะเป็นสีชมพูหรือเปล่านะคะ ไตรมาสแรกคืออะไรสามเดือนแรกนี่แหละนะคะ เอาใจคนโสดสักหน่อยนะคะ มีคนขอมาเนาะเออขอหัวข้อสำหรับคนโสดสักนิดนึงนะคะ จัดไปนะคะ คนโสดก็ดูได้หรือคนอยากโสดก็ว่าไปนะคะ มีสามกองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกมาหนึ่งกอง ไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียด เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวม รับไปแต่สิ่งดีๆ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว บางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ กับหัวข้อ ไตรมาสแรกนี้หัวใจคุณจะเป็นสีชมพูไหม <laughs> คนโสดขอมาเนาะ มาดูพลังงานคุณก่อน สามใบวันนี้นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่า สุขภาพไม่ค่อยดีเนาะ <laughs> มันเลยไม่ค่อยมีอารมณ์จะทำหายใจไม่ออกนะคะเออแต่นี่หายละเนาะอาจจะมีแบบ เขาเรียกว่าค้างๆไออาการป่วยแบบยังไม่สนิทสักนิดนึงนะคะ ก็ทนฟังหน่อยละกันเนาะใบแรกนะคะหนึ่งเหรียญใบที่สอง อัศวินถือถ้วยใบที่สามเด็กถือดาบนะคะ พลังงานของคุณมีธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ธาตุลม เมถุนตุลกุมโอ๊ยทำไมลืมขอโทษ <laughs> อ่ะ พลังงานของคุณนะคะ เอ่อเร็วๆนี้นะคะหรือที่ผ่านมานะคะน่าจะได้ลาภเป็นเงินก้อนนะคะ ก็น่าจะเยอะอยู่เลยเนาะเพราะโบนัสออกกันใช่ไหมเออเป็นโบนัสเป็นของฝากหรือเป็นอะไรก็ได้นะที่มันจะเป็นของมีค่าของมีมูลค่ามีราคานะคะอะไรสักอย่างหนึ่งหรือบางคนอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้เนาะเพราะว่าเขาเรียกว่ามีมีลาภเป็นเป็นเป็นเงินอะเป็นเงินเป็นของมีค่าอะไรมีลาภก้อนใหญ่นะคะหรือบางคนก็อาจจะได้รับข่าวดีเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่องอะไรอาจจะขายได้หรืออาจจะได้ของใหม่ของชิ้นใหญ่นะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นของแบบมีค่ามีมูลค่ามีราคานะเป็นโลหะเป็นของวาววับอะไรก็ได้นะลักษณะจะประมาณนั้นนะคะ ชีวิตของคุณนะคะรอข่าวอะไรอยู่ก็จะได้รับมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีนะคะก็ต้องเตรียมเตรียมตัวรับไว้ให้ดีนะคะเพราะว่ามันมีทั้งไพ่ดีและไพ่ไม่ดีขึ้นมานะในพื้นดวงนะคะเป็นคนสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะเจ้าชู้เนียนเนียนถ้าไม่ดูดีนี่ไม่ก้าวขาออกจากบ้านเลยเด็ดขาดเนาะทุกวันนี้ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่เลยนะคะก็ยังถามว่าตัวคุณเองจริงๆแล้วลึกๆเลยเนี่ยคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะแบบ ยึดมั่นถือมั่นยึดติดกับใครด้วยซ้ำไปนะคะมาถามงั้นๆแหละใช่ไหมเออเผื่อจะมีคนใหม่ๆที่แบบถูกใจใช่เลยเข้ามาใช่ไหมเออที่แบบเขาเรียกว่าถูกใจกว่า อะไรประมาณนี้ไหมเออทุกวันนี้ก็ยังแบบไปได้เรื่อยๆอยู่เลยอ่ะยังอ่อยเก่งอยู่เลยนะ <laughs> นะคนหน้าตาดีก็ยังอ่อยเก่งอยู่เลยนะคะ เออช่วงนี้จะโมโหร้ายไปสักหน่อยนึงนะคะอารมณ์จะไม่ค่อยดีต้องระวังอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็จะไปเจอสภาวะอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกหงุดหงิดนะคะ ระวังนะคะจะมีลูกหลานบริวารหรือคนอายุน้อยกว่านะคะจะมาเบียดเบียน <laughs> อาจจะเสียเงินเสียทองด้วยก็ได้นะเขาเรียกว่าทุกขลาภอะ <laughs> บางคนนะนะมีได้ก็มีเสียอะไรประมาณนั้นนะคะเออสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะเออ อย่างอื่นเราไม่มีอะไรเรื่องสุขภาพไม่ค่อยมีอะไรถ้าเป็นอะไรก็เป็นนิดๆหน่อยๆนะคะ แป๊บเดียวก็หาย อะไรประมาณนี้นะคะสุขภาพไม่น่าห่วงกองนี้นะคะก็จะมีแต่แบบอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะหรือหรือว่า วุ่นวายนะกับลูกหลานบริวารนะ คนที่อายุน้อยกว่านั่นแหละมาดูกันนะคะไตรมาสแรกเนี้ยหัวใจคุณจะเป็นสีชมพูไหม เขาเรื่องเลยแล้วกันเนาะไตรมาสแรกนะ <laughs> มาดูกันนะคะ เอ๊จะเป็นสีอะไรเนาะกองนี้นะคะ The Star นะคะ แปดดาบ ห้าถ้วย Hermit The Tower นะคะหัวใจจะเป็นสีชมพูไหมกองนี้ก็เป็นสีชมพูอยู่นะ แต่ไพ่บอกว่าอย่าใจร้อนนะคะให้ดูนานๆเพราะว่าคนที่คุณจะเจอนะตอนคุณเจอนี่น่าจะยังไม่โสดนะคะเออน่าจะยังไม่โสดและดวงของคุณนะคะ มันลักษณะจะแบบ เออ ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอ <laughs> มีความรักครั้งใดบาดเจ็บสาหัสทุกครั้งไปเลยนะกองเนี้ย <laughs> ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไพ่บอกอย่ารีบถ้าไม่รีบมันมีโอกาสนะคะที่ว่าดูดูไปก่อนเนาะเออจะพอพอจะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่บ้างนะคะ เออเจอก็เจอกระทันหันนะไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะแต่ที่แน่ๆตอนเจออ่ะคนคนนั้นจะยังไม่โสดบอกไว้ก่อนนะเป็นคนที่ถูกใจมากๆเลยเป็นคนที่ตามหามานานมากถูกใจโดนทุกตรงนะเออไม่มีตกสักข้อ นะแต่คุณก็จะรู้นะคะคุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนฉลาดมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้น คุณก็จะรู้แน่นอนถ้าเขามาถ้าเขาไม่โสด คุณไม่ได้เป็นคนโง่ขนาดนั้นนะคะเป็นคนหาลู่ทางหาช่องทางเก่งอยู่แล้วเนาะคุณเจอค่ะเจอนะแต่ว่าเขาจะยังไม่โสดเพราะฉะนั้นดูไปก่อนเต็มที่ถ้าโสดก็คือโสดไม่สนิทโสดไปมีคนโน้นคนนั้นคนนี้แต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนกับใครนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวมันจะมีทางสองทางให้เลือกนะ เดี๋ยวมันจะมีทางสองทางให้เลือก แสดงว่าจะมีเข้ามาสองคนนะกองนี้นะคะ แต่ไอ้ที่เข้ามาก็จะมีไม่โสดด้วยนะ เออ มา มาให้คุณเลือกนะคะ จะเป็นคนถูกใจมากๆเลย เป็นคนในฝันเลยนะ เป็นคนที่คุณตามหามานาน เป็นคุณ เป็นคนที่คุณใฝ่ฝันนะ เป็นคนที่แบบหัวใจมันเรียกร้องนะคะ และหัวใจมันแบบใฝ่หาตามหาทวินหามานานนะ คนคนนี้นะคะ เออ เจอก็เจอปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยนะ แต่ด้วยความที่แบบ ก็อย่างว่าเนาะ เป็นคนในฝันนะ คำว่าคนในฝัน แสดงว่าเขาก็ต้องเป็นคนที่มีคนหมายปองเยอะพอ พอสมควรนะคะ ไม่มากก็น้อยแหละ เออ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็ต้องดูดีๆ เนาะ เออ เจออยู่แล้วค่ะ หัวใจได้เป็นสีชมพูนะ แต่ว่าเขาจะยังไม่โสดนะสิ เออ อ่ะ อีกแถวหนึ่งถามอะไรดีล่ะ ปีใหม่เนี่ย เออ ถามดีกว่าว่าไตรมาสแรกนี้เนาะ มีอะไรให้เจ้าชะตาต้องระวังหรือเปล่าละกันเนาะ เจอนะ คนคนนั้นนี่นะ เป็นคนที่แบบหาลู่ทางหาช่องทางเก่งนะคะ เป็นคน เป็นคนโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูง แต่ว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะอารมณ์รุนแรงไปสักหน่อยนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบโมโหร้ายอ่ะ คนคนนี้จะโมโหร้ายนะคะ อารมณ์แบบแปรปรวนนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ประมาณนั้นแหละเนาะ แต่ที่แน่ๆนี่หน้าตาดีเลยนะ ไม่ขี้เหร่ หน้าตาดีชนิดที่แบบ ใครเห็นใครก็บอกว่าเขาหน้าตาดีอ่ะ หรืออาจจะดูดีขึ้นไปลักษณะประมาณนี้ รูปร่างหน้าตาดีเลยอ่ะ <laughs> ใครเห็นใครก็ชอบเขาอ่ะ <laughs> เออ นะ มาดูกันนะคะ มีอะไรให้ต้องระวังไหมไตรมาสแรกเนี่ยกองนี้นะคะ The Sun Justice The Emperor Severe สี่เหรียญนะคะ โอ้ ไม่มีอะไรต้องระวังเลย ชีวิตก็ไปได้เรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเราบอกแล้วว่าหัวใจคุณจะได้เป็นสีชมพูนะคะ กองเนี้ย <laughs> ก็ไอคนที่จะเข้ามานี่แหละนะคะ เออ ถูกอกถูกใจนะคะ ชีวิตก็สุขสบายดีนะคะ ไม่มีอะไรให้ต้องระวัง ชีวิตก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ งานก็ดีเงินก็ดีนะ กองนี้นะ ไม่มีอะไรให้ต้องระวังไปสัก สักอย่างเลยนะคะ ถามว่าที่ว่าลูกหลานบริวารนะคะ เออ คุณก็มีเยอะพอที่จะ support เขาอยู่แล้วนะคะ อาจก็จะมีบ้างนะ ตรุษจีนหรือเปล่าเธอ <laughs> ได้โบนัสมาหรือว่าได้อะไรมาตรุษจีนก็จะต้องแบบแจกซองไหมหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีบ้างนะ ก็ถือซะว่าแก้ แก้เคล็ดไปนะคะ เออ ก็อาจจะแค่นั้นเองเนาะแต่รวมๆแล้วชีวิตของคุณนะคะไม่เจ็บไม่จนนะไตรมาสแรกนี่ดีมากๆเลยนะงานก็จะประสบความสำเร็จนะคะก็จะเจอเนาะจะเจอคนถูกอกถูกใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะกองนี้นะคะโอ้โชคดีเนี่ยหัวใจเป็นสีชมพูเลยทีเดียวแล้วก็จะมีทางสองทางให้เลือกอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะค่อยๆดูไปนะไพ่บอกให้ดูนานๆด้วยนะคะเพราะคนที่คุณถูกใจสุดๆนะคะโดนทุกตรงนะมีโอกาสที่จะยังโสดไม่สนิทหรืออาจจะมีคู่อยู่แล้วเนาะเออให้คุณดูดีๆแค่นั้นเองนะคะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะกองนี้นี่มีกินมีเก็บมีใช้ไม่ขาดมือเลยทีเดียวว้ายตายแล้วชีวิตดีดีนะไตรมาสแรกนี่โหยิ่งใหญ่ไฟกระพริบมากเลยงานก็ดีเงินก็ดีความรักก็มีเข้ามานะกองนี้นะคะเออมันดีก็รับไว้เนาะเออขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของความรักเนาะเพราะว่าถ้ามาถามแบบนี้ดูจากดวงของคุณแล้ว เรื่องเงินกับงานมันไม่ได้มีปัญหามีแค่เรื่องความรักเองของคุณนะที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ผ่านๆมาเนาะเออก็ขอให้ครั้งนี้นะคะประสบผลสำเร็จนะคะสุขสมหวังนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่สองนะคะกับหัวข้อไตรมาสแรกนี้หัวใจคุณจะเป็นสีชมพูไหมเนาะเออตามที่ขอมาเลยนะคะเอาใจคนโสดสักหน่อยเนาะ <laughs> เอาแค่ไตรมาสแรกสามเดือนแรกเพราะอะไรเออเดี๋ยวถ้าดูทั้งปีแล้วเกิดมันไม่ดีนะจะใจเสียเนาะเออจะไม่มีกำลังใจทำงานใจมันห่อเหี่ยวนะคะ <laughs> เอาแค่สามเดือนก่อนละกันเนาะถ้าไม่ดีเออไตรมาสหน้ามาดูใหม่เอออะไรประมาณนั้นนะคะสี่ดาบนะคะสามเหรียญ แล้วก็ The Devil นะคะพลังงานของคุณมีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เอ่อธาตุดินพฤษภกันกันมังกรแล้วก็คนเกิดวันที่สี่วันที่สามวันที่สิบห้านะคะแล้วก็วันที่หกได้พลังงานของคุณนะคะช่วงนี้อะไรอะไรมันก็นิ่งไปหมดบางคนอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้นะคะอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีเนาะหงุดหงิดนะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะอารมณ์ค่อนข้างสวิงไปนิดนึงบางคนก็ผีเข้าผีออก <laughs> เออก็อารมณ์มันไม่คงที่อะช่วงนี้อะมันมีอะไรให้ต้องหงุดหงิดนะคะมันมีอะไรให้ต้องคิดมีอะไรให้ต้องตัดสินใจไงมันหงุดหงิดไปหมดเลยอะไรอะไรมันก็นิ่งด้วยนะคะ เอ่อกองนี้นะคะใครเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ให้ไปแก้ด้วยนะคะเขามาทวงแล้วนะแต่ถ้าไม่เนาะก็ระวังเรื่องสุขภาพให้ดีๆนะคะเพราะว่าเจ็บป่วยครั้งนี้เออจะเป็นไปสักพักใหญ่ๆเลยทีเดียวนะคะกว่าจะหายดีเนาะ เอ่อ ระวังคนไม่โสดจะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตด้วยนะช่วงนี้นะคะหรือคุณอาจจะไม่โสดแต่แอบไปมีกิ๊กก็ได้ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะเอ่อเป็นคนฉลาดนะคะวาจาเป็นทรัพย์เนาะเออวาจาพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกองนี้เนาะแต่อารมณ์ไม่ค่อยดีอะช่วงนี้หงุดหงิดไปหมดเลยอะเออหงุดหงิดก็ง่ายโมโหก็ง่ายนะคะขี้รำคาญเป็นพิเศษเลยทีเดียว ประมาณนั้นแหละ เพราะอะไร เพราะชีวิตมันมีอะไรให้ต้องคิด มีอะไรให้ต้องตัดสินใจนะคะ และที่สำคัญเนี่ยบางคนน่ะก็เอาตัวเองเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องรักสามเศร้า แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นก็ลักษณะสุขภาพคุณไม่ดีก็ได้นะ ช่วงนี้มันป่วยนะ เออป่วย ป่วยแบบป่วยนานกว่าปกติ มันก็เลยหงุดหงิดไง คนไม่สบายบางทีก็หงุดหงิดถูกไหมคะ โอ้ไม่มีใครมีความสุขหรอกตอนไม่สบายเรายังหงุดหงิดเลย <laughs> นะ ไม่ทำคลิปตั้งหลายวันนะ ทำมั่งไม่ทำมั่งเพราะอะไร คนไม่สบายเนาะ <laughs> มันอารมณ์ไม่ดีนะหงุดหงิดตัวเองนะคะ มาดูกันไตรมาสแรกนี้หัวใจคุณจะเป็นสีชมพูไหมเออนะ มาดูก่อนห้าใบนะคะ หัวใจจะเป็นสีชมพูไหมกองนี้นะคะเก้าเหรียญ แปด แปดดาบ เจ็ด เหรียญ The Wheel แล้วก็หกเหรียญนะคะ ถามว่าหัวใจจะเป็นสีชมพูหรือเปล่า กองเนี้ย มันมีเข้ามาแต่มันเหมือนกับแบบเขาไม่โสดหรือเปล่า นะคะ เห็นไหมมีเข้ามาอยู่นะแต่เหมือนเขาไม่โสดอะคนเก่าๆนะคะไม่มีคนใหม่กองนี้นะคะจะมีคนเก่าๆเข้ามาแต่ดูแล้วเท่าที่เราดูอะเขาไม่โสดอะ เออคุณก็เลยรู้สึกแบบเครียดนะรู้สึกแบบ ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะ เออ ก็เลยแบบนิ่งๆนะความสัมพันธ์มันจะนิ่งต่อให้มีเข้ามามันก็นิ่งๆมันไม่ได้เป็นสีชมพูอ่ะมันนิ่งอ่ะมันอึดอัดนะคะมันเครียด เอออยู่ที่คุณนะคะก็ให้คุณประคองหัวใจตัวเองให้ดีๆถ้าหากว่ายังไม่ได้เทใจให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็นับว่ารับไว้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปยุ่งกับคนไม่โสดน่ะ หรือคุณไม่โสดเองนี่แหละสักอย่างหนึ่งนี่แหละสลับพลังงานได้เลยนะคะมันจะทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายเนาะชีวิตมันก็จะไม่มีความสุขนะ มีเข้ามาค่ะแต่ว่าเขาไม่โสดเออลักษณะแบบ มันจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าซะมากกว่ากองนี้นะคะคนเก่าๆทั้งนั้นเลย เออ ก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะจะยังไงต่อเนาะ เออไพ่บอกนะว่าถ้าเขาไม่โสดก็คุณก็อยู่แบบโสดเออโสดเหงาแบบโสดอะกับเหงาแบบ เหงาแบบลักษณะแบบของคนที่มีคู่อะและยังรู้สึกเหงามันจะคนละอย่างนะ เออ โสดแบบ เหงาแบบคนโสดนะคะมันก็จะเหงาแค่แป๊บเดียวนะคะเหงาแบบไม่บาดลึกไม่เหมือนแบบเอามีดไปกรีดหัวใจนะแต่ถ้าคนที่แบบมีคู่แล้วหรือว่าคบกับใครอยู่แต่ยังรู้สึกเหงาเนี่ยโอ้ยนะมันจะเหงาแบบบาดลึกเหมือนมีใครเอามีดมากรีดหัวใจเลยนะมันจะเหงาคนละอย่างนะไพ่บอกนะคะถ้าเขาไม่โสดก็เหงาไปก่อนมันแค่ไตรมาสแรกเองนะคะเพราะแต่ว่าดวงคุณจับอะไรมันก็จะเป็นเงินเป็นทองนะถึงความรักไม่ดีนะคะแต่ไพ่เงินคุณขึ้นดีมากแสดงว่า เอ่อ งานกับเงินคุณมันจะดีเนาะ เออ กองนี้ลักษณะแบบ ความรักไม่ดีนะคะ แต่ว่างานเงินจะดีจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะ เออ เอาเงินเอาทองก่อนก็ได้นะคะ มันแค่ไตรมาสแรกเองเนาะ มันแค่ช่วงต้นปีเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่ เออ เราเปิดแค่สามเดือนแรกเอง นี่ก็จะหมดหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย เออ เดี๋ยวก็จะหมดหนึ่งเดือนแล้วแป๊บๆนะคะ นี่ก็วันที่เท่าไหร่แล้วอะ เออ ต้นเดือนอยู่นี่หว่า <laughs> เออ นั่นแหละนะ เออ แป๊บๆเดี๋ยวมันก็หมดเดือนแล้วนะ ทนเอาหน่อยเนาะ ไตรมาสแรกเอง มาดูกันนะคะ แล้วมีอะไรให้ต้องระวังไหมนะ เออ ไตรมาสแรกเนี่ยของคุณเนี่ย มีอะไรให้ต้องระวังไหมจ๊ะ The Fool Judgment หกไม้ คิงถือเหรียญ คิงถือไม้นะคะ โอ้ ระวังเรื่องคำพูด นะ กองนี้นะคะ บางทีพูดออกไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้นะคะ เราต้องบอกคุณไว้ก่อนเนาะ เออ พูดตอนอารมณ์ไม่ดี พูดตอนโมโหหงุดหงิดนะคะ เอาคืนไม่ได้ด้วยนะ เออ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะในความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่กับคนรอบข้างนะคะ กับคนที่กิ๊กกันอยู่ หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มันแย่ลง เออ ระวังเรื่องคำพูดนะคะ งานกับเงินคุณไม่ได้มีปัญหานะ แค่เรื่องคำพูดของคุณเอง แค่เรื่องอารมณ์ของคุณ บางทีมันสวิงนะคะ กองนี้นะคะ อะไรที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน คุณจะได้รู้ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ ความลับของคนอื่นนะ เอ่อ มันจะถูกเปิดเผยนะคะ เพราะฉะนั้นความลับของคุณก็จะถูกเปิดเผยเช่นเดียวกัน มันเหมือนเหรียญนะคะ มีสองด้านเนาะ หรือเขาเรียกว่าดาบสองคม ลักษณะประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีความลับอะไร คุณแค่ แค่ แค่จะได้ล่วงรู้ความลับของคนอื่นนะคะ ไพ่บอกคุณนะว่า อย่าหวังอะไรให้มันมากนัก ให้ปรง เพราะอะไร เพราะดวงของคุณนะหวังอะไรมักจะไม่ได้ แต่อะไรที่ไม่หวังมันมักจะได้ เหมือนถอดใจไปแล้วเหมือนไม่หวังอะ เออ อะไรอย่างเงี้ย ไพ่บอกให้คุณปรงไง อย่าให้คุณเขา เขามองดูคุณเหมือนคนยึดติดอะ แต่ถ้าคุณไม่ยึดติดนะคะ คุณจะได้สิ่งนั้นมา เออ เหมือนไพ่บอกประมาณนี้ ดวงคุณมันเป็นแบบนั้นแปลกอะ เออ <coughs> อะไรที่ที่หวังไม่ได้ อะไรที่ไม่หวังมักจะได้นะคะ ประมาณนั้นแหละ แล้วเขาบอกนะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ เวรกรรมส่งผลกับคุณโดยตรงนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะ มันเป็นผลของการกระทำของคุณที่เคยกระทำไว้ ไม่ว่านานแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ มันจะส่งผลกับชีวิตของคุณโดยตรงนะ อะไรที่มันดีๆแสดงว่า กรรมดีนะคะ ส่งผลให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรือง แต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในชีวิตคุณแล้วมันไม่ค่อยดีนะคะ แสดงว่าคุณก็ต้องใช้กรรมนั้น เออ เป็นสิ่งที่คุณทำไม่ดีไว้นะ ไม่ว่าจะ จะในอดีตชาติหรือว่าชาตินี้แต่เป็นอดีตที่ผ่านมานะคะ ทั้งนั้นเลยเนาะ เออ ดู ดูด้วยนะ มันจะมีสายเปย์เข้ามาด้วยนะเออสายเปย์เข้ามาด้วยนะคะก็ดูดีๆแล้วกันว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่าเราบอกแล้วนะเพราะว่าคุณจะเจอคนเก่าๆแล้วที่สำคัญอ่ะคนคนนั้นเขาก็จะไม่โสดอืมประมาณนั้นแหละก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะว่าจะยังไงเนาะกองนี้นะคะก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่สามนะคะกับหัวข้อไตรมาสแรกนี้หัวใจคุณจะเป็นสีชมพูไหมนะคะเออหัวข้อเอาใจคนโสดนะคะหรือคนอยากโสดก็ว่าไปเนาะ อ่ะมาลุ้นกันนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะสามใบวันนี้ ไม่ออกอีก แปดถ้วย สิบถ้วย แล้วก็ สี่ไม้นะคะพลังงานของคุณนะคะ เอ่อมีธาตุ น้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนเกิดวันที่แปดวันที่สิบวันที่สี่วันที่หนึ่งได้นะคะพลังงานของคุณนะคะอารมณ์แบบ เดี๋ยวก็อยากมีเดี๋ยวก็ไม่อยากมีเนาะเรื่องความรักเนี่ยมาถามไปงั้นๆแหละใช่ไหมเพราะคุณเป็นคนอยู่กับตัวเองเป็น น่าจะเคยโดนหลอกมาก่อน หรือไม่ประสบความสำเร็จนะคะโดนหลอกมาก่อนเรื่องความรักอะนะหรือบางคนก็ลักษณะแบบแฟนไปมีกิ๊กมีชู้นะมีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์เลยทำให้รู้สึกเดี๋ยวก็อยากมีเดี๋ยวก็ไม่อยากมีนะคะเพราะชีวิตของคุณทุกวันนี้เรื่องงานเนี่ยมันประสบความสำเร็จคุณมองนะว่าชีวิตของคุณน่ะทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ขาดอะไรนะคะถึงแม้จะไม่มีความรักเข้ามาในชีวิตแต่งานกับเงินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเหมือนคุณก็กลัวเหมือนกันนะกลัวแบบ กลัวความเสียใจมากกว่าเนาะเออกองเนี้ยลักษณะแบบมันเคยเจ็บมาแล้วนะคะก็เลยทำให้คุณรู้สึกเดี๋ยวก็อยากมีเดี๋ยวก็ไม่อยากมี <laughs> ลักษณะประมาณนั้นนะคะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะคะเป็นคนรักครอบครัวมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวไงเวลาคุณแบบมันรักมากอะเวลามันเสียใจมันก็เสียใจมากอะลักษณะมันมันจะเป็นแบบนั้นนะคะคุณยังไม่ลืมนะความหลังครั้งเก่าความรักครั้งเก่านะที่มันเคยบาดเจ็บบอบช้ำมานะคะ คิดถึงทีไรก็ทำให้คุณกลัวนะคะ ขึ้นมาทุกทีเลยเนาะเออประมาณนั้นแหละนะคะเออเจ็บแล้วจำนะเนี่ยกองเนี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เรื่องงานประสบความสำเร็จนะคะอยู่ในระดับที่คุณพอใจแล้วแหละ โอ้อย่างอื่นไม่ไม่ได้มีปัญหานะคะถ้าจะทุกข์ก็ทุกข์เพราะความคิดของตัวเองนี่แหละกองนี้นะคะคิดไปไกลห้าปีสิบปียี่สิบปีนะคะนึกถึงในเรื่องที่มันยังมาไม่ถึงนะคะประมาณนั้นแหละเพราะว่าเคยมีอดีตมาก่อนเนาะบางคนอาจจะเคยถูกหลอกมาเลยด้วยซ้ำไปนะเออเสียบ้านเสียรถ <laughs> เสียหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเพราะคุณเป็นคนแบบทุ่มเทไงเวลารักใครก็ทุ่มเทจังเลยเนาะมันเลยเป็นแบบนี้นะคะ เออหลายอารมณ์กองนี้นะคะเดี๋ยวก็อยากมีเดี๋ยวก็ไม่อยากมีนะระวังนะช่วงนี้น้ำหนักขึ้นแล้วมันจะลดไม่ไม่ได้นะลดยากประมาณนั้นแหละนะคะ มาดูกัน ไตรมาสแรกปีนี้ ไตรมาสแรกนี้หัวใจคุณจะเป็นสีชมพูหรือเปล่านะคะ มาดู ห้าใบเนาะ สองไม้ The Fool Hermit สี่ เหรียญ แล้วก็หนึ่งดาบ ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะ กองนี้ไม่ใช่ไม่มีนะ แต่คุณเป็นคนไม่ยึดติดมากกว่า คือถ้าดูแล้วถูกใจก็คบ แต่ถ้าไม่ถูกใจไม่มีก็ไม่เป็นไรความรักอะช่างมันเถอะ ประมาณนี้ มีเข้ามาค่ะ แต่เหมือนคุณยังไม่ถูกใจอะ <laughs> เท่าที่เราดูอะกองนี้นะคะ เป็นคนอายุมากกว่า จะมีมาให้เลือกสองคนนะคะ ประมาณนั้นแหละเนาะ ไม่ได้มีมาคนเดียวนะคะ แล้วก็มีมาเรื่อยๆด้วย แต่ด้วยความที่พลังงานของคุณอะเหมือนคุณแบบไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก ก็เลยทำให้คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักซะมากกว่านะคะ ถ้ามีแล้วดีนะคะทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นคุณก็มีอะ แต่ถ้าแต่ถ้าดูแล้วนะคะ มันมันมันไม่ได้นำพานะคะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นคุณก็ไม่เอานะคะ มีเข้ามาแน่นอนค่ะกองนี้นะคะ แต่จะเป็นสีชมพูหรือไม่อยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะคบกับเขาหรือเปล่า มีมาให้เลือกด้วยซ้ำกองนี้นะคะ แต่คุณก็ยังนิ่ง เดี๋ยวมันมีเข้ามานะ แต่คุณก็ยังนิ่งนะคะ หรือความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้เริ่มพัฒนาเหมือนแค่รู้จักกันประมาณนี้นะคะ เท่าที่เราดูนะ คุณจะเป็นคนดูคนนานด้วย คุณไม่ได้แบบ เหมือนเจอปุ๊บแล้วก็เทใจให้หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นคนแบบ คลั่ง เรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่ เออ ไม่ยึดติดอะเราไม่รู้จะพูดยังไงนะ ตัวคุณเองอะคุณก็ไม่ได้ยึดติดอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความรักอะมีมีมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรลักษณะประมาณนั้นนะเออถ้ามีแล้วดีก็มีอ่ะแต่ถ้าไม่มีแต่ถ้าไม่ดีก็ไม่มีดีกว่าเออลักษณะประมาณนั้นมากกว่านะคะ มีเข้ามานะคะ แต่ว่าดูแล้วเหมือนจะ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 ขอดูก่อนนะคะ ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ลักษณะประมาณนั้นก็ยังนิ่งๆอ่ะเหมือนลักษณะแบบมีเข้ามาแต่ก็ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ ก็อาจจะลักษณะแบบขอดูก่อนนะ ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ ยังไม่ถึงขนาดกับคบกัน เออเหมือนแบบจีบๆกันไปก่อนอ่ะ คุยกันไปก่อนนะ ดูทัศนคติของเขากับของคุณนะ ดูการใช้ชีวิตนะคะ ประมาณนั้นแหละ เนาะว่ามันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า มีค่ะ <laughs> แต่ แต่ไม่ใช่ว่าถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเออ ก็เข้ามาก็ถ้าถ้าถามว่าถูกใจมากไหมก็ห้าสิบห้าสิบ นึกออกไหมไม่ได้ถึงขนาดกับแบบโหไม่เอาเลยไม่ถูกใจเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็ห้าสิบห้าสิบอ่ะก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่แบบ ยังรับไว้คุยได้อยู่ รับไว้ศึกษาดูใจกันอยู่อะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่ยังไม่ถึงขนาดกับคบนะไตรมาสแรกก็แค่สามเดือนเองเนาะดูไปก่อนนะคะมาดูกันนะคะว่า แล้วมีอะไรให้คุณต้องระวังไหมไตรมาสแรกเนี่ยสามเดือนแรกของปี มาดูกันนะคะ เจ็ดเหรียญ สามเหรียญ คิงถือ ถ้วย The Magician The Empress กองนี้นะ ไม่มีอะไรให้ต้องระวังเลย สุขภาพก็ดี งานก็ดีเงินก็ดีนะความรักก็มาแต่อยู่ที่คุณเลือกไพ่บอกแล้วอยู่ที่คุณตัดสินใจเลยมันจะมีคนที่แบบ พอดีกับคุณอยู่นะ แต่คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ดูคนนานเฉยๆนะคะน่าจะแบบ เอ่อน่าจะมีรรู้สึกถูกใจจริงๆตอนปลาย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 ไตรมาสก็คือน่าจะประมาณเดือน เดือนมีนาซะมากกว่าเหมือนคุยกันไปก่อนนะคะแล้วเหมือนคุณจะรู้สึกว่าอยากจะคบใครสักคนประมาณปลายปลาย ปลายปลายไตรมาสก็คือมีนาเนาะประมาณมีนา เขาเรียกว่าประประมาณเดือนแบบปลายกุมภาต้นมีนา ประมาณนั้นนะคะ ถามว่ามีอะไรต้องระวังไหมกองนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะเออไม่ได้หวังนะคะในเรื่องของความรักแต่คุณมีโอกาสที่จะสมหวังได้อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้ด้วยนะเหมือนคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะคะเหมือนคุณไม่ได้หวังแล้วนะคะว่าจะต้องเจอคนที่คุณถูกใจใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยคนที่จะทำให้แบบ คุณกล้าที่จะเริ่มต้นคำว่าความรักใหม่อีกครั้ง แต่คุณก็จะเจอ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ เพราะอะไรเพราะว่าบางอะไรที่หวังมักจะไม่ได้อะไรที่ที่ที่ไม่หวังมักจะได้นะบางคนนะลักษณะมันจะประมาณนั้นนะคะเออก็เหมือนคุณอะเหมือนคุณจะหันหลังไปแล้วกับความรักอะเหมือนแบบเดี๋ยวก็อยากมีเดี๋ยวก็ไม่อยากมีก็เลยกลายเป็นคนที่แบบโฟกัสในเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่าแต่ความรักก็จะมา เห็นไหมเราบอกแล้วมันมีเข้ามามีทางสองทางให้เลือกนะคะ เอ่อจะมีเข้ามาตั้งแต่เดือนมกรานี้เลยด้วยซ้ำไปเนาะเออแต่สุดท้ายนะคะคุณก็จะดูนานอ่ะคุณตัดสินใจก่อนคุณก็ยังไม่ยึดติดกับใครนะคะแต่สุดท้ายคุณก็เหมือนจะเลือกได้อยู่แหละเนาะปลายปลายไตรมาสน่ะ ก็อยู่ที่คุณนะคะว่าว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคุณมีอำนาจในการตัดสินใจนะกองนี้นะคะไม่ใช่คนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะเป็นตัวคุณเองนะคะแต่สุดท้ายอ่ะไพ่บอกนะคุณจะเลือกได้นะแล้วเหมือนคุณจะรู้สึก รู้สึกว่าเอ่อคนเนี้ยถูกถูกใจพอคุยคุยกันไปนะคะศึกษาดูใจกันไปคุณก็จะรู้สึกดีนะคะเดือนมกรากุมภาจะคุยกันอยู่กุมภานี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะเหมือนคุณจะเริ่มตัดสินใจที่จะลองคุยหรือหรือว่าลองคบกับใครจริงๆสักคนหนึ่งเนี่ยประมาณมีนาประมาณนั้นนะคะคนโสดมีโอกาสนะคะแต่เดือนมีนานู่นนะ <laughs> ปลายไตรมาสนะแต่คุณจะเจอคนที่เป็นคู่ของคุณด้วยนะ เป็นคนดีด้วยค่ะเป็นคนที่ ไม่อาจจะไม่ใช่คนที่คุณถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก็เป็นคนที่เหมือนเข้ากับคุณได้นะคะเหมือนคุณมองหาคนที่เข้ากับคุณได้คุณไม่ได้คุณไม่ได้แบบลักษณะแบบ เออจะต้องเป็นคนที่ตรงสเปคกับคุณนะคะ ไม่จำเป็นต้องรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคุณมองว่าถ้าคุณกับเขาไปด้วยกันได้นะคะชีวิตมันมีความสุขมากขึ้น คุณก็คบแค่นั้นเองเนาะเออกองนี้ก็ดีนะ <laughs> เออกองนี้ดีนะไม่ได้มองคนที่รูปร่างฐานะหรืออะไรนะคะเออมองที่นิสัยใจคอมากกว่า อืมถ้าไปด้วยกันได้นะคะคุณก็โอเคที่จะคบอยู่เนาะโอ้มีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่นะกองเนี้ยนะคะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่ปลายปลายไตรมาสนะคะก็ดูไปก่อนเนาะเพราะคุณจะเจอคนที่ดีด้วยนะคนที่แบบศีลเสมอกับคุณน่ะเออ นะคะลองดูเนาะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ